สวัสดีครับ แบ่งปันพระบ้านพระเครื่องราคาหลักร้อยนะครับ องค์แรกที่หยิบมาแบ่งปันเพื่อนๆวันนี้นะครับเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ อนุสรณ์150 ปีนะครับออกปี 2540 สภาพสวยนะกระไหลทองต่อโค้ดนะครับเป็นรุ่นที่แกะพิมพ์หลวงพ่อเหมือนมีชีวิตเลยนะสวยงามนะครับ แล้วก็หนา นะครับแต่งเรียบร้อยด้วยนะครับเนียบมากๆนะครับรุ่นนี้จัดสร้างโดยโรงเรียนชัยนาทพิทยาคมนะครับด้านหน้าเป็นพิมพ์หลวงพ่อนะครับหน้าตรงครึ่งวง แล้วดูรายละเอียดรุ่นนี้นะครับน่าเก็บมากๆพิมพ์ใบหน้าหลวงพ่อนี่เหมือนมีชีวิตเลยเห็นไหมเหรียญมีชีวิตเลยนะหนวดเคราแบบนี้นะครับเก็บรายละเอียดได้สวยนะครับ จมูกตาเส้นหน้าผากนะครับ กระไหลทองเต็มๆนะครับ เหมือนทองคำเลยเห็นไหม ด้านหลังจะมีตอกโค้ดนะครับ โค้ดตอกตรงกลางเลยนะครับตรงกลางยันใบพัดนะครับ มีอักขระมะอาอุ2540องค์นี้ผมแบ่ง200 บาทรวมส่ง นะครับ200 บาทรวมส่งรับประกันแท้นะครับ ตกค่าพระแค่150นะครับพระสภาพสวยเดิมนะครับ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะเผื่อใครสนใจนะครับ แล้วก็มี พระเครื่องเมืองสุพรรณบุรีนะครับ เหรียญนเรศวรชนะศึกปี 2537 เนื้อทองแดงผิวไฟ สวยเหมือนกันนะครับปี 37 ออกที่สุพรรณบุรีนะครับก็เป็นพิมพ์พระผงสุพรรณแล้วก็พระสมเด็จนเรศวรมหาราชนะครับนี่ แดงๆนะครับเหรียญกลมนะครับด้านหน้าเป็นพิมพ์พระผงสุพรรณนะครับหยิบมาไว้บนเหรียญแบบนี้นะ ไม่สึกนะนูนเด่นสวยงามนะครับ แล้วผิวไฟแดงๆกำกับพระผงสุพรรณ จังหวัดสุพรรณบุรี ฟอนต์คมชัดนะครับพื้นผิวเหรียญตึงพ.ศ. 2537 นเรศวรชนะศึกนะครับองค์นี้เปิดไว้180นะครับ180 บาทรวมส่งนะครับ ด้านหลังเป็นพิมพ์พระนเรศวรมหาราชนะครับแล้วดู พิมพ์ใบหน้าแบบนี้นะ เนียบเลยนะครับ ใบหน้าหน้าเกรงขามมากๆนะครับ สวยงามนะครับเอาแค่180นะครับสายสุพรรณบุรีนะครับ แล้วก็มี หลวงพ่อคูณนะครับมีเรือหลวงพ่อคูณนะครับองค์นี้จะออกวัดใหม่โนนระเวียงนะครับรุ่นพิเศษ เหรียญทรงไข่กระหนกข้างนะครับหลวงพ่อคูณ ถือเม็ดประคำนะครับถือสร้อยประคำ ปี34อายุพระ34 ปีเนื้อทองแดงรมดำนะครับเทพเจ้าด่านขุนทดนะครับรุ่นนี้ออกแบบสวยงามดีนะพุทธศิลป์สวยงามดีนะครับเป็นพิมพ์หลวงพ่อคูณนะครับนั่งถือเม็ดประคำนะครับหรือนั่งนำเม็ดประคำแบบนี้นะ ผิวลมดำเดิมๆนะครับ รายละเอียดแบบนี้นะคมชัดสวยงามเทพเจ้าด่านขุนทดนะครับ นี่มาดูผิวนะครับได้เดิมนะครับองค์นี้แบ่ง180นะครับหลวงพ่อคูณวัดใหม่โนนระเวียงนะครับปี34แบ่ง180 บาทรวมส่งนะครับองค์ตามในคลิปเลยนะครับสายโคราชนะครับสายหลวงพ่อคูณนะครับพระย่อยหลวงพ่อคูณ นะครับแล้วก็เหลือชินราชนะครับองค์นี้จะเป็นพระเครื่องอ่างทองนะครับเป็นเหรียญห้าเหลี่ยมพระพุทธชินราชวัดม่วงคันนะครับสร้างศาลาวัดม่วงคัน ปี 2520 นะครับผิวแดงๆนะครับผิวไฟ นี่ ปีลึกอยู่นะปี 20 นะครับอายุพระ48 ปีแล้วนะครับด้านหน้าเป็นพิมพ์พระพุทธชินราชนะครับ นี่ได้เดิมนะได้เดิมได้สวยนะครับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ แล้วดูผิวแดงๆเลย มีเทวดานะครับมีเทวดาซ้ายขวา ชินราชนี่ผมเปิดไว้180นะครับราคาแบ่งปันเลยนะครับ180 บาทรวมส่งนะครับเผื่อใครอยู่อ่างทองแล้วอยากได้ไว้บูชานะครับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับออกที่วัดม่วงขันนะครับ แล้วก็มีเหลือ พระผงนะครับนี่ ครูบาศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนานะครับสวยเดิมนะครับไม่หักไม่ซ่อมนะครับรุ่นบรรจุอัฐิธาตุนะครับออกวัดบ้านปาง จังหวัดลำพูนปี 2534 นะครับด้านหลังใช้เป็นตายสสนะเพราะว่ามีพิธีหล่อนะครับที่ วัดบวรนะครับ เดิมๆนะครับด้านหน้าเป็นพิมพ์ครูบาแบบนั่งเต็มองค์สง่างามนะครับนักบุญแห่งล้านนาวันหน้าออกสีเหลืองๆนะครับ เป็นพระผงพุทธคุณ องค์นี้แบ่ง150นะครับ150 บาทรวมส่งรับประกันแท้นะครับครูบาศรีวิชัยนะครับองค์นี้มีกล่องนะ เดี๋ยวเอากล่องให้เพื่อนชมนี่ องค์นี้มีกล่องเดิมนะครับพระผงพระครูบาศรีวิชัยนะครับรุ่นบรรจุอัฐิธาตุนะครับเอาแค่150พร้อมกล่องเดิมนะครับ ก็เหลือประมาณนี้นะครับแล้วก็มีเหลือหลวงปู่สิมนะ หลวงปู่สิมพุทธาจาโรนะครับพระเครื่องสายกรรมฐานนะครับสายหลวงปู่มั่น องค์นี้จะเป็นรุ่นระฆังนะครับผิวแดงๆเหมือนกันนะครับองค์นี้สวยนะครับออกปี32นะครับ แท้ทันหลวงพ่อนะครับ องค์นี้สวยเดิมดูพิมพ์ใบหน้าหลวงพ่อนะเห็นไหม จมูกโด่งผิวแดงๆร่องตาลึกแบบนี้นะ รุ่นระฆังปี32ทันหลวงพ่อนะครับหลวงปู่สิมพุทธาจารูพระอรหันต์เชียงใหม่ นะครับออกที่ปราจีนบุรีนะครับสร้างพระประธานประจำโบสถ์วัดถ้ำพุทธาจาโรนะครับ 9 เมษายน 32 องค์นี้แบ่งเบาๆนะครับเอา180เหมือนกันนะครับ180 บาทรวมส่งองค์ตามในคลิปเลยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะวันนี้นะครับใครสนใจองค์ไหนก็แอด ID Line ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิมโอเคครับคลิปนี้ก็แนะนำไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวทยอยลงพระแบ่งปันเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ